สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการล้างหน้าอย่างถูกวิธีนะคะ เขาเรียกวิธีการล้างหน้าแบบนี้ว่า การล้างหน้าตามแนวรูขุมขนนะคะ การล้างหน้าตามแนวรูขุมขนเนี่ย สำคัญยังไงนะคะสำคัญเพราะว่ามันเป็นวิธีการล้างหน้าตั้งแต่เบื้องต้นของการที่เราจะทำความสะอาดผิวหน้าของเรานะคะ ให้สดใสนะคะ เริ่มจากพื้นฐานเลยทีเดียวก็คือผิวของเรานั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ การล้างหน้าอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะที่เหมาะกับผิวหน้าของเรานะคะ Luminesce นะคะ มีครีมล้างหน้าที่ดีมากๆเลยนะคะ วิธีการก็คือว่าเราบีบโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้านะคะ ลงบนฝ่ามือของเรา ไม่ต้องมากนะคะ เอาพอสมควรเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้เจลหรือว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยลงบนใบหน้าของเราโดยตรง เนื่องจากว่ามันจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะคะ เราก็ใช้นะคะน้ำสะอาดนะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะทำไมน้ำควรจะเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าการล้างหน้าที่ถูกต้องนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้ำเย็นเกินไปหรือน้ำอุ่นเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เส้นเลือดฝอยบนใบหน้าของเรานี้แตกได้นะคะ เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ถูโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าของเรานะคะ ให้เป็นฟองที่ฝ่ามือของเรานะคะ ทำให้เกิดฟองให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่มันมีครีมฟองมากๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้อนูหรืออนุภาคของโฟมล้างหน้าเนี่ยมันเล็กลงนะคะ แล้วมันก็จะซึมลงบนผิวของเราได้อย่างดีเลยนะคะ เมื่อเรานะคะทำการขยี้โฟมนะคะ ให้แตกละเอียดแล้วนะคะ เราก็ถูลงบนส่วนแรกเลย ก็คือบริเวณหน้าผากของเรานะคะ รูขุมขนของเราเนี่ยมันจะ เป็นรูขุมขนที่ไปในทางจากหน้าผากนะคะ ไปจนถึง ขมับของเรานะคะ แล้วก็ถูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเอาเบาๆนะคะ เราใช้แค่ลูบเท่านั้นเองนะคะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะไม่เกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็มาบริเวณดวงตานะคะ บริเวณดวงตาของเราเนี่ยนะคะ มีรูขุมขนที่ลู่ลงอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้นะคะ มือสองข้างนะคะลูบลงแบบนี้นะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่านะคะ การที่เราลูบลงแบบนี้นะคะ ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเพราะว่ายกกระชับมันต้องลูบขึ้นใช่ไหมคะ แต่นี่คือการที่เรานะคะ สาธิตตามแนวรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็ลูบลงบริเวณจมูกเช่นกันนะคะลูบลงลูบลงนะคะ ลงมาจนถึง ปากแล้วก็คางนะคะลูบลงนะคะ ลูบลงแบบนี้นะคะ บริเวณแก้มนะคะของเรานะคะลูบลงลูบลงเช่นนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า ไม่ยากเลยนะคะลูบค่อยๆเบาๆนะคะค่อยๆลูบแบบนี้นะคะหน้าของเราก็จะสะอาดนะคะเกลี้ยงเกลานะคะ ไม่จำเป็นต้อง ล้างหน้าแบบวนๆๆอย่างนี้นะคะเราแค่ใช้วิธีลูบตามแนวรูขุมขนของเรานะคะใบหน้าของเราก็จะสะอาดนะคะหมดจดนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆที่อุดตันรูขุมขนของเรามันก็จะถูกชะล้างไปด้วย ครีมโฟมที่เข้าไปนะคะตามแนวรูขุมขนนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะเราก็ ใช้น้ำสะอาดนะคะในอุณหภูมิ 37 องศาหรืออุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ใช้น้ำนะคะค่อยๆนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ลูบลงนะคะตามแนวรูขุมขนเช่นเดียวกันนะคะ เราอาจจะล้างซ้ำหรือว่า ทำความสะอาดผิวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ถ้าสมมุติว่าท่านใดนะคะมีการแต่งหน้าที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหรือไปงานราตรีงานเลี้ยงมานะคะท่านอาจจะต้องทำความสะอาดด้วยใช้ มีมัสคาร่าแล้วก็มีอายไลเนอร์นะคะให้ทำความสะอาดให้เกลี้ยงเกลานะคะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้น้ำนะคะ สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ตามแนวรูขุมขนได้ด้วยเช่นกันค่ะ วิธีการต่อไปนะคะก็คือการเช็ดหน้าให้สะอาดนะคะบางท่านนะคะอาจจะคิดว่านะคะล้างหน้าเสร็จแล้วปล่อยให้หน้าแห้งไปเองนะคะวิธีการนั้นไม่ถูกต้องนะคะ วิธีการที่ถูกต้องก็คือการที่เรานะคะ ใช้ผ้าสะอาดนะคะซับเบาๆที่หน้าของเรานะคะวิธีการนี้นะคะจะลดการเกิดริ้วรอยบนผิวหน้าของเราด้วยนะคะวิธีการก็คือนะคะใช้ผ้าสะอาดนะคะซับเบาๆที่ผิวหน้าของเรานะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้ผิวหน้าที่สะอาดเกลี้ยงเกลานะคะพร้อมที่จะแต่งแต้มเครื่องสำอางหรือว่าพร้อมที่จะออกไป ตะลุยงานได้ทุกๆวันนะคะด้วยผิวหน้าที่สะอาดสดใส นะคะขอบคุณมากค่ะ